สวัสดีครับพบกับผมฟิล์มพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาดูวัตถุมงคลนะครับอันนี้เป็นวัตถุมงคล นะครับของพระอาจารย์อบ วัดป่าชฎารามจังหวัดสกลนครนะครับพอดีผมเพิ่งเช่ามาจากวัดนะครับ พระอาจารย์ ท่านก็เปิดจองให้บูชานะครับชุดละ ห้าพัน บาทสร้างรู้สึกจะร้อยกว่าชุดนะครับร้อยเศษๆ เขาเรียกว่ารุ่นแก้วชิงดวง นะครับปีหกเจ็ดนะครับอันนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อปลายปีธัน ปลายปีหกเจ็ดเดือนธันวาเลยนะครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยอันนี้เป็น ในหนึ่งชุดเนี่ยเขาก็จะมีประกอบด้วยวัตถุมงคลห้าชิ้นนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งชุดนะครับ นี่จะมีล็อกเก็ตสองเหรียญกระไหลเงินกระไหลทองสอง แล้วก็เหรียญจานมือเนื้อเงินอีกหนึ่งเหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาดูล็อกเก็ตก่อนนะครับล็อกเก็ตนะครับจะมีด้วยกันอ่าสองสีนะครับในหนึ่งชุดเนี่ยจะมีสองสีนะ มีฉากสีทองกับฉากสีขาวนะครับ ตรงบริเวณสังฆตินะครับก็จะเขียนว่าอาจารย์อบนะเป็นชื่อของท่านนะครับ ล็อกเก็ตอ่านี้นะครับเป็นล็อกเก็ตที่พระอาจารย์ท่านเขียนเองออกแบบเองนะครับแล้วก็นำมาถอดเป็นล็อกเก็ตนะครับถอดจากลายมือของพระอาจารย์นะครับมาทำเป็นล็อกเก็ตนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับถ้าวัตถุมงคลที่เป็นชุดเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีรันหมายเลขนะครับ เห็นไหมครับมีหมายเลขสี่สิบหก นะครับแล้วก็มี อันนี้เป็นรอยจานนะครับมีอักขระยันต์สามตัวนะที่พระอาจารย์ท่านลงไว้นะครับแล้วก็มีตะกรุดเนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นตะกรุดจานมือนะครับเนื้อเงิน นะครับแล้วก็มีหนังเสือนะครับแล้วก็มีน่าจะเป็นพลอยเสกนะครับ อันนี้ก็รันเลขนะครับรันตรงนี้นะครับแต่มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะจางๆหน่อยสี่สิบหกนะครับอันนี้เป็นชุดเดียวกันก็จะรันเลขเดียวกัน นะครับ แล้วก็ในหนึ่งชุดนอกจากจะมีล็อกเก็ตแล้วนะครับก็ยังมี เป็นเหรียญ แก้วชิงดวงนะครับเป็นเนื้อทองแดง กระไหล่เงินแล้วก็กระไหล่ทองนะครับ อันนี้เป็นกระไหล่เงินกระไหล่ทอง รุ่นนี้จะตอกโค้ดเยอะหน่อยนะครับผมให้ดูกระไหล่เงินก่อน เขาจะตอกโค้ดคำว่าเศรษฐีหนึ่งตัว วัดป่าชฎารามหนึ่งตัว นะครับแล้วก็อันนี้เขียนว่าแก้วชิงดวงนะครับอันนี้เป็นตอกโค้ดนะครับแก้วชิงดวงหนึ่งตัว แล้วก็ด้านหลังนะครับจะตอกคำว่า กรรมการตรงนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญที่พระอาจารย์ท่านแกะบล็อกแม่พิมพ์เองนะครับออกแบบเอง นะครับ เหรียญเป็นเหรียญทรงแปดเหลี่ยมนะครับไซส์ใหญ่พอสมควรนะครับ อันนี้กระไหล่เงินแล้วทีนี้เรามาดูกระไหล่ทองนะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหล่ทอง ตอกโค้ดเหมือนกันนะครับ นี่จะมีคำว่าเศรษฐี วัดป่าชฎารามแก้วชิงดวงแล้วก็มีรันเลขนะครับเลขนี้เป็นรอยจานของพระอาจารย์นะครับ นี่เป็นชุดของเขานะครับ หมายเลขสี่สิบหกนะครับ อันนี้เป็นพระอาจารย์ท่านลงเหล็กไว้ ด้านหลังก็จะต่อคำว่ากรรมการนะครับ ต่อคำว่ากรรมการ เป็นเหรียญที่ออกแบบสวยนะครับ ไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับ สวยดีครับ สวยดี แล้วก็ที่ผมชอบก็คือเป็นเหรียญจานมือนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีความพิเศษนะครับ ตรงที่ปกติเนี่ยถ้าเป็นเหรียญจานมือรุ่นก่อนหน้าที่พระอาจารย์ท่านทำเนี่ย ก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินรีดมาเปล่าๆนะครับ เป็นทรงกลมแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็มีจานหน้าหลัง แต่ว่ารุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าพระอาจารย์ได้ทำเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ แล้วก็มีปีนักษัตริย์นะครับ สิบสอง นักษัตริย์นะครับ ล้อมรอบเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นกงจักรนะครับ แล้วพระอาจารย์ท่านก็จานด้วยเหล็กจานนะครับ จานมือนะครับ ไม่ได้ปั๊ม จานทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะครับ เหรียญจานมือรุ่นนี้ถ้านับเป็นรุ่นก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นที่ห้าของพระอาจารย์ที่ท่านทำไว้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นห้า แล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายด้วยนะครับ ที่พระอาจารย์ท่านทำไว้ ก็คือพระอาจารย์ท่านจะไม่ทำเหรียญจานแบบนี้อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของท่าน ดูดิครับ จานสวยมากนะครับ พื้นเหรียญเนี่ยเต็มไปด้วยเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เส้นขนแมววิ่งเต็มเหรียญเลย จดจำลายมือพระอาจารย์ให้แม่นๆนะครับ ของแท้ในงานค่อนข้างเรียบร้อย งานปั๊มงานอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จดจำลายมือพระอาจารย์นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย พวกเนี้ยเก๊ยากครับ เพราะว่าเป็นเหรียญจานมือเนาะ แล้วแต่ละเหรียญเนี่ย เจอสมมติหยิบมาห้าเหรียญสิบเหรียญเนี่ยจานไม่เหมือนกันเลย คือจานเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าตำแหน่งยันเนี่ยอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ผมมีสองชุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหมครับ จานเห็นไหมครับ คล้ายๆกัน แต่ว่าจะมีความแตกต่าง อันนี้องค์พระจะเล็กนิดนึง อันนี้องค์พระจะใหญ่นิดนึง เห็นไหมครับ จะใหญ่กว่าด้วยตาเปล่าเลย แล้วมีตอกโค้ดเห็นไหมครับ ด้านหลังวัดป่าชฎาราม ทีนี้เรามาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้า เห็นไหมครับ จานคล้ายๆกัน แต่ว่าอักขระยันต์บางตัวเนี่ยอาจจะมีผิดตำแหน่งบ้างเล็กน้อย แต่เหมือนกันครับ จานเหมือนกันนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับ องค์พระก็จะมีความแตกต่างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญจานมือเนาะ จะให้เหมือนเป๊ะเหมือนเหรียญปั๊มเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ พระอาจารย์ท่านลงเหล็กจานรันหมายเลขไว้นะครับ อันนี้เป็นชุดนะครับที่สี่สิบหก อันนี้เป็นรอยจานของพระอาจารย์นะครับ เขียนเป็นเลขไทยว่าสี่สิบหก เรามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นชุดที่เจ็ดสิบนะครับ ชุดที่เจ็ดสิบพระอาจารย์ท่านก็จะเขียนไว้ตรงปีชวดนะครับ อันนี้ปีชวด ฉลู นี่ปีชวดครับ จะมีหมายเลขที่พระอาจารย์ท่านเขียนไว้ เจ็ดศูนย์นะครับ นี่ ให้ดูส่องคร่าวๆก็ได้ครับ นี่ โอ้โห เป็นไงครับ รอยจาน รอยจานมือนะครับ เก๊ยากมาก พวกนี้จำลายมือให้แม่นๆครับ ลายมือของพระอาจารย์ จานค่อนข้างที่จะลึกคมนะครับ แล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ไม่ใหญ่ ท่านใดอยากได้ไว้บูชาอะไรเงี้ย ลองติดตามในกลุ่มดูนะครับ ลองถามสอบถามคนที่เขามีที่เขาจองไว้ ราคาจองอ่าชุดละ ห้าพัน บาทนะครับ ผมเช่ามาสองชุดนะครับ ชอบมากเหรียญจาน ตอกโค้ดชัดเจนนะครับ วัดป่าชฎาราม อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลที่อยากจะแนะนำกันนะครับ ของพระอาจารย์อบ กันตะธัมโม วัดป่าชฎาราม จังหวัดสกลนครนะครับ ท่านแกะบล็อกแม่พิมพ์เองอะไรเองนะครับ วัดสร้างเองนะครับ ไม่มีนายทุนสร้างให้นะครับ วัดทำเอง พระอาจารย์ท่านทำเอง เสกเอง ถ้าเป็นเนื้อผงอะไรเงี้ยท่านก็หามวลสารเอง รวบรวมเองอะไรเองหมดนะครับ แล้ววัตถุมงคลท่านมีประสบการณ์เยอะนะครับ ประสบการณ์สูง ลองดูในกลุ่มได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook กลุ่มไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ